อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะมาคุยกับตำนานเพลงเพื่อชีวิตรุ่นที่สามค่ะ ซึ่งก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ คุณปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ค่ะ รุ่นที่สามนะคะไม่ตกรุ่นนะ รุ่นที่สามสบายดีนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นธรรมเนียมค่ะของคิดถึงจังต้องมาเปิดลิ้นชักความทรงจำตั้งแต่วัยเด็ก ก็ต้องคุยกันตั้งแต่วัยเด็กเลยนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ตอนเด็กๆเรียนที่ไหน เป็นคนที่ไหนคะ
ผมเป็นคนหนองคาย
เป็นคนหนองคาย
ครับ
โอ้แล้วเรียนที่นู่นไหมคะ
ก็เรียนตั้งแต่เด็กจนจบม.ต้นที่นู่น
อ๋ออยู่หนองคายตลอดเลย
ครับ
อ๋อแล้วตอนเด็กๆใช้ชีวิตยังไงบ้าง
เด็กก็หนองคายนะฮะมันก็ยิ่งสมัยโน้นก็อาจจะขัดสนนิดนึงเรื่อง
อืม
เอ่อข่าวสาร
ค่ะ
นะครับ
ก็ค่อนก็ไกลนะไกลจากกรุงเทพเรียกว่าชายแดนอะ
ครับ ไกลมาก ใช่ใช่ฮะติดลาว
อ่า ค่ะติดเลย
ก็อย่างเพลงก็อาศัยฟัง เอ เอ็ม
อ๋อเอง
ครับครับ เอ เอ็ม เอ่อวงดนตรีแบบสมัยใหม่ที่รู้จักก็ ดีอิม กับชาตรีอะไรเงี้ยฮะ
เออ อ๋อ
วงถือว่าสมัยใหม่ของตอนผมเด็กนะครับ
ของอ่าอ่าก็ก็ถือว่าก็ยังก็ยังก็ยังมีเพลงฟังนะก็ยังฟังนะ
ฮะ
ถ้าฟังทาง เอ เอ็ม เหรอคะ
เอ เอ็ม ฮะเอ
อ๋อ
เอ็ม แต่ถ้าถ้าใครมีสตังค์หน่อยก็จะซื้อคาสเซ็ตใช่ไหมครับ พวกเราก็จะใช้วิธีเกิดจากความจำเป็นไม่มีตังค์นะ
ก็เปิดฟัง
ก็จะไปจ้างให้เขาคล้ายๆสมัยนี้ไลฟ์แผ่นฮะแต่นี่เป็นอัดเอา
อ๋อ อ๋อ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 
อัดชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้อะไรเงี้ย
ก๊อปให้หน่อยก๊อปให้หน่อย
ประมาณ
<laughs> วัยเด็กวัยเด็กนิสัยเป็นไงบ้างสนไหมดื้อไหม
ผมว่าธรรมดา
ธรรมดา
ผมผมจะธรรมดาแล้วก็
ไม่ไม่ไม่แบบไม่แก่นไม่
ไม่ไม่ไม่พิเศษฮะ
ไม่
ไม่พิเศษแต่ว่าจะหมกมุ่นกับการเตะฟุตบอล
อืม อ๋อ
ครับ
อ๋อเล่นฟุตบอลเล่นกีฬาไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับการเล่นดนตรีตอนเด็กๆยังไม่
เล่นฟุตบอล ครับ ไม่ไม่ฮะ
ตอนเด็กๆยังไม่มีเรื่องดนตรีเลย
ครับ
แล้วตอนนั้นฝันอยากเป็นอะไรฮะ
อยากเป็นตำรวจ
อ๋อเหรอ
อยากเป็นตำรวจเพราะว่า
ตามธรรมชาติของเด็กผู้ชาย
บ้านผมเป็นบ้านพักโรงพยาบาลใช่ไหมฮะ
อืม
ตรงกันข้ามเป็นโรงพัก
อืม
ก็เป็นบ้านพักตำรวจเห็นพวกนายร้อยจบใหม่อยู่ตลอด
อืมเท่เท่
โอ้โหหล่อ
อืม
จีบสาวทั้งจังหวัดอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าพอพิวมันมีมอเตอร์ไซค์คันปุ๊บ
อืม
มันเท่
อืม
ก็อยากอยากเป็น
อยากเป็นตำรวจบ้าง
ครับ
แล้วแล้วแล้วฝังใจเลยไหมฮะ
โอ้ชอบเลยนะ
ชอบเลย
ชอบชอบแอบดูชอบสมัยก่อนมีสารวัตรสารวัตรใหญ่คนนึงแกมีชื่อเสียงนะฮะแกแกเสียชีวิตไปละผมชอบแอบไปดูแก
อืม
แกจะหลังตรง
อ๋อ smart บุคลิกดี
โอ้โห แต่งตัวเนี้ยบเสื้อผ้าสะอาด
ไม่ผิดปกติใช่ไหมคุณนะอ้าวผู้ชายอะมองผู้ชายไม่ผิดปกตินะไม่ไม่ผิดปกติเด็กไม่ผิดปกตินะรู้ตัวเองนะรู้ตัวเองว้าวไม่รู้ตัวเองก็แย่แล้วนะเนี่ยแล้วมีมีมีไอดอลไหมคะมีไอดอลไหม
ไม่ไม่ ถ้าถ้าเด็กเลยก็
ตำรวจนี่แหละ
ตำรวจท่านเนี่ยฮะ
อ๋อก็แอบมองเขาเรื่อย
ฮะ
อืม
แล้วแกก็จะจะชอบกีฬาอย่างเงี้ยแกชอบฟุตบอลเหมือนกันก็ชอบแอบดูแก
อืม
ชอบแกเท่
อืมคุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะ
ทราบครับ
แล้วมีใครในบ้านเป็นตำรวจไหมคะพี่น้องคนใครมีพี่น้องเป็นตำรวจไหมคะ
ไม่ไม่มีเลยฮะ
ไม่มีใครเป็นตำรวจเลย
ครับ
มีพี่น้องไหมคะคุณคุณปูมีพี่น้องไหม
มีพี่พี่ชายพี่สาวแล้วก็ผม
อืมแล้วตอนเด็กๆสร้างวีรกรรมอะไรไว้บ้าง วีรกรรมที่ต้องจดจำ
ส่วนใหญ่ไปทาง ชกต่อย
อ๋อเหรอ
ไปไปอย่างนั้น
ชกต่อยกับเขาด้วยเหรอ
ฮะชกต่อย
มีเรื่องมีราวยังไงฮะ
แต่ที่บ้านผมไม่ได้ชกต่อยอย่างนี้นะก็ต่อยกันก็ต่อยกันสองคน ก็มีเพื่อนมามุงต่อยกัน
อ๋อตัวต่อตัว
ต่อยไปเรื่องเป็นราว
ไม่มีการรุม
ครับหลังโรงเรียนเป็นทุ่งนา
เออ อืม
ชื่อจำชื่อโรงเรียนวัดอรุณรังสีที่ผมเรียนประถม
อืม
ก็นัดกัน
อ่า
เลิกเรียนก็ไป ต่อยกันพอพอสมควรเห็นเจ็บก็เลิก
แล้วแล้วทำไมถึงนัดไปต่อยกันเพราะอะไรมันมีสาเหตุอะไรฮะ
ว่าเด็กๆอ่ะ
อ๋อ
ว่าเด็กๆไม่มีฮะ
ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เรื่องราวใหญ่โต อืม
เด็กๆต่อยกัน อวดศักดาไปครับ
อืม
อวดเพื่อนอวดอะไร
อืมอืมอืมแล้วการเรียนเป็นไงฮะตอนเด็กๆวัยเด็กเรียนเป็นไงบ้างชอบเรียนไหม
ก็พอพอ พอได้อยู่นะ
อ่าชอบเรียน
พอ เออไม่ชอบแต่ก็
<laughs> พอได้อยู่นะที่ฉันก็นึกว่าเรียนเก่งพอได้อยู่นะแต่ไม่ชอบ
<laughs> ไม่ไม่ชอบเรียนฮะ
ไม่ชอบเรียนแล้วชอบทำอะไรฮะ
คือเวลาพักหรือครูออกเดินจากห้องผมชอบร้องเพลง
อ๋อ
แล้วเคาะโต๊ะร้องเพลงลูกทุ่ง
อ๋อ
มีแต่ลูกทุ่งเท่านั้นสมัยก่อน สมัยนู้นลูกทุ่ง
เช่นเคาะยังไงร้องอะไรของเรา
เออ
พอจำได้ไหมตอนเด็กๆมีเพลงโปรดไหม
มีนักร้องโปรดคือสายันสัญญาตอนผมเด็ก
อ๋อเหรอฮะพี่เป้าสัญญาสัญญา
ครับสายันสัญญาตอนนั้นแกก็ขุดชะกันนะฮะหนุ่ม
อ๋ออ่าอ่าชะกัน <laughs> เป็นวัยชะกันอ่า
หนุ่มชะกัน
ค่ะ
แล้วชอบแก จริงๆรู้จักเพลงแกเยอะเหมือนกัน
อืม